สวัสดีครับพบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับวันนี้ผมอยู่ที่ราษีไศลนะครับยามค่ำคืนนะครับ ร้านผัดไทยร้านนี้อยู่ตรงหน้าเซเว่นนะครับ มาจากสะพานราศีนะครับ ตรงเซเว่นแรกเลยนะครับอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพนะครับร้านนี้ผมเคยมากินครั้นเมื่อมาถ่ายหนังกลางแปลงงานงิ้วที่ราศีปีที่แล้วนะครับนี่ก็ได้แวะอีกนะครับนี่ครับ ผัดไทยห่อหนึ่งแล้วก็หอยทอดห่อหนึ่งเรา สั่งไปนะครับผัดไทยธรรมดา40กุ้งสด50นะครับ พิเศษเส้น45นะครับ หอยทอดก็45 55 65นะครับทะเล นี่นะครับผัดแล้ว คุณลุงขายช่วงบ่ายใช่ไหมครับ
ครับปีบ่าย 3:30
ถึงประมาณ 3-4 ทุ่ม
ประมาณ 3-4 ทุ่ม
ครับ ทุกวัน
ทุกวันมีงาน
มีงานธุระ
แต่ว่ามีงานอื่นลูกก็ทำอยู่ แค่สองคนนี่ทำอยู่หลานทำอยู่ลูกหลาน
ครับอ๋อนี่มีหลานช่วยด้วย อันนี้เป็นผัดไทยนะครับ
คนที่เขาเคยอยู่ด้วยตั้งแต่เล็กนั่นแหละ
โอ้ ได้สูตรมาจากไหนครับเนี่ย
สูตรเมืองอุบลครับ
โอ้ผัดไทยเมืองอุบลนะครับนี่ใครผ่านมา
สูตรอำเภอตะการ
ครับใครผ่านมาราศีก็อย่าลืมนะครับแวะเวียนมา
สูตรตะการพืชผล
อยู่ตะการพืชผล
บ้านเกษม
นั่นหมู่บ้านอยู่หรือว่าบ้านเกิด
หมู่บ้านเกษมตำบลเกษมอำเภอตะการจังหวัดอุบล
โอ้นั่นบ้านเกิดลุง
บ้านเกิดผมอยู่คูซอดศรีเกต
แต่มาขายที่ราษีไศล
ครับขายอยู่ราศีสไลด์
แต่สูตรอยู่ตะการพืชผลนี่ครับหอยทอดเรามาดูหอยทอดนะครับ นี่
ยาย เอาไปเอาน้ำมันหน่อย
วันนี้ผมซื้อไปทานที่บ้านไปกินที่บ้านนะครับ โอ้หอยทอด หอยทอดกุ้งสดทะเลก็มีนะครับกุ้งสดนี้55นะครับทะเล65นะครับ สีสันนะครับ อยากแนะนำนะครับอร่อยนะครับเจ้านี้เคยมาซื้อแล้วครับ นี่เป็นครั้งที่สองที่ผ่านมา
น้ำมันไม่มีเลยเนี่ย
จะมาเป็น
แล้วนอกกับได้ซื้อปลาหมึก
เอาอย่างคะ
เชิญครับ นะครับลูกค้ามายืนรอ สีสันนะครับ
เอาผัดไทยธรรมดาหนึ่งแล้วก็ผัดไทยกุ้งสดหนึ่ง
ธรรมดาหนึ่งกุ้งสดหนึ่งครับผม
ค่ะ ทานนี่ค่ะ ทานนี่ รอโต๊ะแป๊บนึงนะคะ
โต๊ะเต็มนะครับต้องรอนะครับ ขายดีนะครับคุณลุงโอ้ อันนี้ของผมอันนึงใช่ไหมครับ หอยทอด
ของพี่รออีกแป๊บนึงค่ะอันนี้ของเขาสั่งก่อน
อ๋อรออีกนะครับ อันนี้ของลูกค้านะครับต้องรอคิวนะครับ หอยทอดนะครับอันนี้ โอ้คุณลุงกำลังผัดนะครับผัดไทย บรรยากาศราษีไศลยามค่ำคืนนะครับดูครับ ฝั่งนี้ไป มหาชนะชัยนะครับไปยโสนะครับ อยู่ริมอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงเทพนะครับ
ไปของส่วนเหลืออยู่ครับ นี่ตังกี่ห่อลูก
เริ่มเกรียมแล้วนะครับเนี่ยโอ้น่ากินนะครับ สีสัน ผัดไทยสูตรตระการพืชผลคนบ้านคูซอดมาขายที่ราษีไศลนะครับ อยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ยของคุณลุงอยู่มา
แม่
ไม่รู้
แต่
<laughs> ร้านไม่รู้ จำไม่ได้
ค่ะ
เมื่อวัน มันเพิ่มที่สองบอก
สองห่อจ้ะ กุ้งสดสองห่อ
วางไหนจ้ะ
กุ้งสดสอง
โอ้สีสันนะครับ ผัดไทยหอยทอดต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ จะได้กรอบ
สอง
ก็ถอนได้
อันนี้ใส่หอยใส่จานเนาะ ใส่จาน
ของเรารออีกแป๊บนึงนี่ของลูกค้า
ค่ะอีกรอบหนึ่งรอบหน้าเนี่ยค่ะ
รอบหน้านี่แหละ ก่อนมารอมาดูผัดไทยต่อนะครับเดี๋ยวค่อยไปดู หอยทอดนะครับ นี่ผัดไทยกุ้งสดนะครับ วันนี้เรามารีวิวให้เต็มนะครับครั้งที่แล้วเราผ่านมา ถ่ายหนังกลางแปลงนะครับ ที่งานงิ้วราศีวันนี้ก็มาจัดเต็มให้นะครับ คุณลุงมีร้านมาช่วยนะครับ
น้ำมัน
ดูเส้นนะครับนี่เมืองอุบลนะครับสูตรอุบล
อีกครบหนึ่งธรรมดาหนึ่งบอก
จะผัดเส้นไว้ก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยกุ้งนะครับแล้วก็ลงนะครับ เครื่อง คุณลุงอยู่ตรงนี้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย ขายอยู่ตรงนี้นะครับ
ตั้งแต่พ.ศ. 50น่ะ
โอ้โห50ก็60 60กว่าปี16ปีแล้วตอนนี้ครับ
ครับ
ประมาณ16ปีโอ้ก็ถือว่าเก๋านะครับ รุ่นเก๋ารุ่นเก๋านะครับ ผัดไทย
ได้บ่ล่ะ
สีสันสวยงามนะครับ
หอยเพิ่นเด้อ
นี่ครับหอยทอดผม
แม่เขาเป็นบนแม่
หนึ่งหอยสองหนึ่งผัดหอยหนึ่งผัดไทย ที่ข้างหน้า
ตัวนี้นี่เขาขายดีเนาะ เขาออกไปดูธรรมดามันพิเศษนะ นั่นเลยลองคนนี้เลย
ลูกค้าโต๊ะเต็มนะครับ ขออนุญาตแพลนไปเดี๋ยวแพลนไปทางลูกค้านะครับนู่น ลูกค้าโต๊ะเต็มนะครับ นี่รอหน้า ร้านก็มีนะครับ ขายดีนะครับนี่ เวลาตอนนี้ก็ประมาณทุ่ม 45นะครับ โดยประมาณนะครับ บ่าย 3ถึงประมาณ4 ทุ่มนะครับ ถ้าคุณลุงไม่ติดธุระก็เปิดทุกวันนะครับ วันนี้ก็ถือว่าได้มีโอกาสมาราษีไศลผ่านมานะครับก็ได้แวะอีกรอบหนึ่งในรอบปีหนึ่งที่ผ่านมาตอนกลางคืนแบบนี้นะครับแต่กลางวันก็มาบ่อยอยู่ ผ่านมาบ่อย ถ้าไม่ได้มาช่วงตอน กลางคืนนะไม่ได้มาไม่ได้กิน เราต้องมากลางคืนถึงจะได้กิน
เราไม่ค่อยได้มา
ใช่ใช่ใช่ สีสันเริ่มสวยแล้วนะครับ โอ้ใช้เวลานะครับ ลูกค้ามาเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ผัดไทย40นะครับธรรมดาหอยทอด45นะครับ กุ้งสด60
ครับอะไร ผัดไทยพิเศษพิเศษเท่าไหร่
ค่ะ
ผัดไทยพิเศษเส้นหน่อยครับ
โอ้สีสันนะครับสวย นี่ครับ ผมยืนตรงนี้กลับไปคงได้ซักเสื้อนะครับเพราะว่ากิน <laughs> อายของผัดไทย <laughs> มันโดนเต็มๆนะครับเพื่อท่านผู้ชมได้เห็นของอร่อยของร้านคุณลุงที่นี่นะครับ หน้าเซเว่นราษีไศลทางไป ฝั่งมหาชนะชัยนะครับตรงข้ามธนาคารกรุงเทพถ้ามาจากมหาชนะชัย ก่อนถึงแยกราษีไศลนะครับ ลงห่อแล้วนะครับนี่สีสันเป็นยังไงครับโอ้สวยงาม โรยด้วยพริกไทยนะครับ แล้วก็ผัก สองอย่างครับเรียบร้อยนะครับเราจะไปชิมกันที่บ้านนะครับ
85
85 บาทนะครับ
ร้านนี้ขายเยอะกว่าเพื่อน
2ห่อ
ร้านนี้ขายเยอะ
ให้เยอะให้เยอะร้านนี้ความพิเศษคือให้เยอะครับขอบคุณครับคุณป้าครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณแม่ค้าด้วยนะครับครับครับ มูลราศียามค่ำคืน สะพานข้ามมูลราศี เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ครึ่งชั่วโมงจากราศีมา ที่บ้านนะครับ นี่2 ทุ่มนะครับ2 ทุ่มนิดๆนะครับก็พ่อกับแม่ก็นอนแล้ว <laughs> คนต่างจังหวัดนะครับที่ไม่ได้กินที่ร้านเพราะว่าโต๊ะเต็มนะครับ ลูกค้าก็เยอะนะครับลูกค้าคุณลุงเยอะเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน
ว้าวโอ้
นี่ตั้งแต่ปีที่แล้วเราไม่ได้กินนะ
เยอะมากเลย
เราคิดถึงอยู่ นี่สีสันที่ดู
อืมน่ากิน
มากินอู้เยอะเยอะเยอะ
นี่ก็เยอะ
รบกวนคนให้หน่อยเพราะว่า ถือกล้องอยู่
นี่ก็จะเยอะเกินไปนะกินหมดแล้วเนี่ย
โอ้โหกินหมดไหม ไม่ก็ต้องชิมชิมชิมให้กับท่านผู้ชมดูด้วย
มา กินกันทั้งครอบครัว
ช้อนแบบนี้เอามาทำไม ไม่ใช่ช้อนกินซะหน่อยเลย
อืม
อ่ะเดี๋ยวผมชิมนะครับ
นี่
ไม่ปรุงใช่ไหม
เราชิมดูก่อนด้วยล่ะ
ชิมดูก่อน ถือกล้อง โอ้ชิมดูก่อนนะครับดูผัดไทยก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวดูหอยทอดกันนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไง หอมมากินบ้าง หอยทอดนี่ก็ สีสันไหม คือหลายแท้ เยอะนะครับเนี่ยอันนี้45 บาท นะครับเนี่ย โอ้ คือให้เฟื่องเปิดก่อนครับ
ได้ อืม อืม
ว้า
ปรุง
อดใจไม่ไหวไปกินก่อนละ
มะนาว
ปรุงหน่อยปรุงหน่อย เส้นมันเข้าเครื่อง หอม
อืม
อันนี้แตงเรานะ
อืมมะนาว
มะนาวหน่อยนะครับ โอ้แต่เยอะจริง มา ใครชอบเส้นนะครับ
เอาไหมเนี่ย
เอาปรุงให้หมดเลย เดี๋ยวจะกินก่อน ปรุงเข้าไป มะนาวน้ำตาลอีกหน่อย เส้นนุ่ม น่าจะมีหัวปีเนาะ
อืมหัวปีอยู่ที่นา
หัวปีอยู่ที่นา แต่ว่าผักที่ได้มาก็ อร่อยครับ เส้นนุ่ม หอมน้ำซอสในคลุกที่ คลุกกับเส้นอะเวลา หอมน้ำซอสแล้วก็ หอมเครื่อง ที่เขาคลุกกับเส้นนะครับผัดนะอร่อยนะครับ คิดถึงหัวปีเลย โอ้อร่อยนะครับร้านนี้แนะนำ ราดซอสที่ทางร้านให้มานะครับเดี๋ยวเฟื่องฟ้าจะเป็นคนชิมหอยทอดนะครับ
อืมกรอบ
กรอบกรอบยังกรอบอยู่นะครับ ล้นจาน
ล้นจาน
เดี๋ยวให้เฟื่องชิมนะครับ อร่อยไม่อร่อย มันจะรสชาติจะยังที่เคยกินไหม นะครับ
จะเป็นแบบไหนเราก็
เหมือนที่เคยกินไหม
จะ อืม กรอบ ก็ราดด้วยอันนี้มันก็อยากเปรี้ยวๆนิดนึงก็เข้ากันดี
อืม
อร่อย
อร่อยอยู่นะ
อืม กรอบๆหอมๆ
กรอบๆหอมๆ หอยทอดนะครับผัดไทยก็เส้นเหนียวนุ่มนะครับเอาแนะนำนะครับ ร้านผัดไทยที่ราษีไศลนะครับวันนี้ก็ กินให้อิ่มก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำนอนระหว่างเดินทางผ่านราษีไศลก็อยากแนะนำร้านผัดไทยร้านนี้นะครับเอาละครับ
อร่อยอยู่ อืม
อร่อยนะครับกรอบเลย
หอม มันหอมพริกไทยนี่แหละ
นี่ขนาดผ่านไปครึ่งชั่วโมงนะ
อืม
ห่อมาแต่ถ้ากินที่ร้านน่าจะเด็ดกว่านี้อีก ขอบพระคุณที่รับชมนะครับพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ